โยเกิร์ตเราจะหวานเหมือนกันใช่ไหมคะ
บางกุ๊กปะวะ
ของน้าของน้าจะหวานไหมโยเกิร์ต
อ่านี่บังทำสวยเนาะ
อืม
อ่าใช่ทำได้ทีละชิ้น
แม่เขาก็ยังเขา
เออทำไมไม่เอากล่องมาสักแปดกล่อง
แหมงบมีเท่านี้ซื้อมาอีกก็ตายสิน้ำเจลมันแพงมากเลยนะแก
อ๋อแล้วแต่เราจะทำลาย
ขวดละแปดสิบบาทแต่ใช้หลายขวดมาก
ไม่สวยป่ะพีท
นี่นี่
เออดูสิ
ใช่จ้ะน้ำเจล น้ำเจล
เออ
นั่นแหละน้ำเจล มันคือน้ำเจล ไม่ใช่
เออ
เอาไว้จ่วยจ่วย นี่นี่นี่มีติ๊กตักติ๊กตักด้วยนะ
ไม่เป็นไร
อืม
สีเขียวมันไม่ไปเลยอืมสวยๆอ่ะ ศิลปะไม่มีจุดไม่มี
ของหนิงทำอะไรอ่ะ
อ่ะมาปุ๊บมาจุ่ม
อ้าวเอาพิษไม่จุ่มเองอ่ะ จ้ะ ใช่ใช่ อ่า อ่าเอาใหม่ไอเอาทางนี้กดลงไปก่อน
น้องบางไปไปเออขยับมาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ากด กดอ่าแล้วก็กดลงทั้งใบ เออแล้วก็งัดขึ้น เออ สวยสวยสวย